สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester กับเกมกุเร็นลากันนั่นเองนะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวกันเมงกันนั่นเองนะกันเมงที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือกุเร็นลากันนั่นเองสองดาวรุ้งนะคะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะนี่เลยนะสำหรับกุเร็นลากันสองดาวรุ้งคลิปก่อนเนี่ยเรารีวิวไปหนึ่งดาวรุ้งเนาะตอนนี้เป็นสองดาวรุ้งแล้วนะมาดูว่า damage มันจะแรงขนาดไหนแล้วก็พวกอะไรพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยจะใส่อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะก่อนอื่นเรามาดูที่ธาตุกันก่อนนะธาตุของตัวกุเรนลากันเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนะสายระเบิดซึ่งสายระเบิดเนี่ยเป็น damage ที่แรงอยู่แล้วเนาะแล้วตัวนี้เป็น critical ด้วยนั่นเองนะมาดูคุณสมบัติกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับ เอช พี อยู่ที่ สามแสนหกพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นสามพันยี่สิบห้า ป้องกัน สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบจุดแปด นั่นเองนะคะแล้วก็ status อื่นๆก็คืออัตราความแม่นยำนะฮะมีหนึ่งร้อยสองนะอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราหลบหลีกนะ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วโบนัส damage สิบเอ็ดนะแล้วก็อัตราผลแม่นยำเนี่ยคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะอัตราผลต้านทาน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอ้โหเรามาดูรายละเอียดของ skill กันเลยนะคะมาเริ่มที่ skill แรกกันเลย skill แรกเป็นเลเวลสามนะเรามาดูรายละเอียดด้านบนกันนะก็คือสร้าง damage โจมตีแก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะ สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะปลดนะทำการโจมตีทั่วไปต่อเนื่องหนึ่งรอบเท่านั้นนั่นเองนะมาดูที่ skill ที่สองกันบ้าง skill ที่สองเป็นเลเวลสามนะก็คือบวก เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage คริ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วมาดู ulti กันบ้างนะ ulti ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือปล่อยรอบที่สอง cooldown สี่รอบนะก็คือเลเวลสองทำให้เพิ่ม damage แรงโจมตีแก่เป้าหมายปัจจุบันเนี่ยที่ปริมาณเลือดน้อยที่สุดนะ ห้าร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ critical สร้าง damage เพิ่มเติมของ damage ครั้งนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสำหรับ skill ulti แล้วถ้าอัพ ulti นะไปถึงเลเวลสามเนี่ยมันก็จะ damage โจมตีนะก็อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะเรามาดู passive กันบ้างนะ passive ของตัวนี้เนี่ยก็คือเลเวลสองนั่นเองนะเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงโจมตีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะในช่วงเวลาถูกควบคุมไม่ได้นะหนึ่งสนามต่อสู้กระตุ้นหนึ่งครั้งนั่นเองนะสำหรับ passive ของกุเร็นลากันนั่นเองนะเรามาดูเรื่องอะไหล่กันบ้าง อะไหล่เนี่ยโอ้โหอัพไปห้าดาวนะแต่ละชิ้นเนี่ยห้าดาวอัพเต็มเลยนะทุกคนก็จะใช้เป็นเซตของรวมพลังนั่นเองนะอันแรกเนี่ยจะเป็น เอช พี โจมตีแล้วก็ป้องกันนั่นเองเนาะแล้วถ้าเราใส่ครบสองชิ้นนะคะก็จะบวกโบนัส เอช พี เนาะ หกเปอร์เซ็นต์ critical สี่สิบ แล้วถ้าครบสี่ชิ้นก็จะบวกโจมตีอีกอ่า สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยผลแม่นยำอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะเรามาดูเรื่องของอาวุธกันบ้างอาวุธตรงนี้เนี่ยเขาจะใส่เป็นไรเฟิลจู่โจมมาตรฐานนั่นเองเนาะก็โบนัสคุณสมบัติก็คือโบนัส เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ นะผลของอาวุธเนี่ยก็คือโจมตีทั้งหมดมีโอกาส สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผลการรักษาเป้าหมายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สองรอบนั่นเองนะคะ ยิ่งอัพถึงแบบปลดล็อกอ่าดาวเพิ่มเติมเนี่ย skill status ด้านล่างก็จะปลดล็อกให้เรานั่นเองเนาะเรามาดูที่ชิปกันบ้างนะฮะชิปเกลียวเนี่ยอันแรกเขาจะใส่เป็นป้องกันเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็ชิป skill นะฮะเป็นหายากด้วยนะทุกคนก็คือเจาะทะลวงขั้นต้นมองข้ามป้องกัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองชิ้นที่สองเขาจะใส่เป็นชิปเกลียวเลเวลสองเหมือนกันนะแล้วก็เป็นคุณสมบัติโจมตีสองร้อยสามสิบห้านะ แล้วก็ skill ตรงนี้ชิป skill ก็คือหายากเหมือนกันก็คือเจาะทะลวงเหมือนกันเลยนะมองข้ามป้องกัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะพลังโดยรวมของกุเรนลากันตรงนี้เนี่ยสองดาวรุ้งก็คือ สองแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปลงตีบอสตี arena นะมาดูว่าสองดาวรุ้งเนี่ยแล้วก็ damage จะเท่าไหร่กันนะจะรุนแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูเลยนะทุกคนเรามาเริ่มที่บอสกันก่อนนะบอสกิลนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปท้าสู้กันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ดูกันว่า damage เฉพาะของตัวกุเรนลากันสองดาวรุ้งเนี่ย จะไปเท่าไหร่นะกุเรนลากันของ ก็มีแบบกุเรนลากันปีกกับ กุเรนลากันตัวปกติอ่าแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือกุเรนลากันเล็ก ที่เป็นตัวแท้งตัวนี้นะ เขาปั้นสามตัวด้วยกันนะทุกคน บอสกิลก็จะมีอยู่ แปด wave หรือแปด turn นั่นเอง ดู damage จะเท่าไหร่แต่มันขึ้นอยู่กับแต่ละด่านด้วยนะเพราะว่าบางด่านบางทีมหรือบางตัวเนี่ยเวลาเราเอาลงด่านก็ตามหรือลงในโหมดอื่นๆเนี่ยมันก็ damage จะไม่เท่ากันนะเออบางทีบางด่านหรือบาง บางด่านเนี่ยเวลาเราไปลงเนี่ยเจอแบบธาตุอื่นๆพลังโจมตีของตัวบางตัวเนี่ยก็น้อยก็มีนะสำหรับกันเมงของเรานั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะเท่าไหร่จะครบแล้วนะ ปึ๊บ เฮ้ยหูซัก damage เยอะสุดนะทุกคนข้อมูลทั้งหมดนะกดมาดูตรงนี้ได้ โอ้ สามล้าน เก้าสิบเอ็ดกุเรนการสองดาวรุ้งก็คือหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันนั่นเอง ถือว่าเยอะเหมือนกันนะทุกคนประมาณ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตัวที่ได้เอ็มก็คือฮูซักไปนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปลงพวก arena ดูบ้างนะจะเป็นยังไงบ้างนะเขาก็จะมีกูเรนลากันปีกเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีเอนกิมีไปหน้าสวรรค์แล้วมีตัวนี้ด้วยอีกสองตัว แต่พลังเราจะเยอะกว่าเขานะฮะ อือหือแต่จริงก็อยากปั้นนะ Gurren Lagann ปีแต่ตอนนี้แบบหาดาว ไอดีของพี่หาดาวยังไม่ได้เลยนะ อัพดาวเพิ่ม มาดูว่าจะชนะไหม ปึ๊บอุ้ยแรงนะเอ็นกิเขาอะ เหมือนใส่สะท้อนมาเลย โอ้โหเจอฮูซักไปล่วง เรียบร้อยดู damage นะฮะจะเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ปีกได้เยอะนะ เฮ้ยปีก ปีกได้เยอะมากทุกคนแต่มันขึ้นอยู่กับแต่ละทีมที่เราเจอด้วยนะโอ้ยปีกโคตรเยอะเลยอะ damage ประมาณนี้เลยนะสำหรับการรีวิวตัวกันเมงนะฮะกุเร็นลากันสองดาวรุ้งนั่นเองเนาะก็ถือได้ว่า damage แรงอยู่นะมันขึ้นอยู่กับเวลาเราเจอฝั่งตรงข้ามเป็นธาตุไหนอะไรด้วยนะบางทีเราเจอธาตุที่มันแบบชนะธาตุกันเนี่ย อ่ะตัวของเราเนี่ยก็ damage สร้าง damage ได้เยอะเหมือนกันนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ